สวัสดีค่ะ แฟนๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับการอัปเดตข่าวสารทีมรัก ที่แอดมินนำข่าวสารของทีมมาเล่าสู่กันฟังในทุกๆ EP นะคะ วันนี้เป็นพิเศษค่ะ แอดมินมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาฝาก ตอบแทนที่รับชมติดตามกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ กับช่อง YouTube ของเราเป็นธงแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เพียงทายสกอร์บิ๊กแมตช์คืนนี้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราจะบุกไปเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ สกอร์เท่าไหร่และใครยิงประตูแรกให้กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้และยิงในนาทีที่เท่าไหร่นะคะ ตอบกันมาทางช่องคอมเมนต์ของ YouTube ค่ะ หมดเขตทายในเวลา 22:29 น.นะคะ หรือก่อนบอลเตะนั่นเองค่ะ ทายกันมาได้เลยนะคะ หากไม่มีเวลาที่ทายถูกต้อง แอดมินขอมอบรางวัลให้กับท่านที่ทายเวลาใกล้เคียงนะคะ และอย่าลืมค่ะ อย่าพลาดบิ๊กแมตช์ของเราคืนนี้ หากว่าเรือใบสีฟ้าของเราเป็นฝ่ายชนะมากกว่า 2 ประตูขึ้นไปนะคะ เราก็จะขึ้นสู่อันดับ 1 บนหัวตารางพรีเมียร์ลีกทันทีค่ะ อย่าพลาดนะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยค่ะ เริ่มข่าวแรกใน EP นี้กับความคิดเห็นของเดิร์ก เคาท์อดีตนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะ ที่เขาได้แสดงความคิดเห็นว่าในค่าตัวของแจ็ค กรีลิชนั้นแพงเกินจริงถึง 3 เท่า จากการที่กรีลิชนะคะย้ายจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวสูงถึง 100 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาที่ต้นสังกัดเดิมนะได้ตั้งเอาไว้ และตัวเลขดังกล่าวค่ะก็ทำให้แจ็ค กรีลิชกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวนะคะเดอเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าความตื่นเต้นและความสำเร็จของพรีเมียร์ลีกมีผลต่อมูลค่าของนักเตะนะลองดูราคาของพวกเขาทุกวันนี้สิ แจ็ค กรีลิชไปซิตี้ด้วยค่าตัวสูงถึง 100 ล้านปอนด์มันแพงเวอร์กว่ามูลค่าจริงของเขาถึง 3 เท่าเลยก็ว่าได้ และเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้าได้ฟังแบบนี้แล้ว มีความเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับแอดมินเองนะคะ ก็มองว่าถึงแม้จะแพงแต่ก็คุ้ม เพราะจากผลงานในหลายๆเกมที่ผ่านมาค่ะกรีลิชก็เล่นได้ดีเลยทีเดียว มีส่วนในเกมรุกของเรือใบสีฟ้าเป็นอย่างมากหากมองไปยังเพื่อนบ้านหรือหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็ซื้อนักเตะในราคาที่สูงพอๆกับเรา แต่ก็ไม่เห็นว่าพี่เดิร์กเขาแกจะไปแซะเลยนะคะ แซะแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะ เราก็ไปฟังทางด้านของดานิโล อดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ออกมายอมรับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจ้านายเก่านั้น ในหัวของเขาคิดแต่เรื่องฟุตบอลตลอดเวลาค่ะ โดยดานิโลค่ะก็ได้กล่าวว่า ผมโชคดีมากๆเลยนะ ที่ได้เล่นภายใต้โค้ชดีๆอย่างเป๊ป ซีดาน และอันเลกี้ ผมพยายามจะเรียนรู้กับทุกๆคนที่ผมอยู่ด้วย แต่การที่ผมได้เล่นให้กับเป๊ปนั้นแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะเขาทำให้ผมมองเกมฟุตบอลในสนามเปลี่ยนไป เขาคิดแต่เรื่องฟุตบอลตลอดเวลา แต่ผมก็ชอบเขานะ ผมคิดว่าบางทีตอนเขาอยู่บ้าน เขาคงจับภรรยานั่งบนโซฟาเหมือนตอนที่เขาสั่งนักเตะเลยทีเดียว ซึ่งดานิโลนะคะได้กล่าวทิ้งท้ายพร้อมกับเสียงหัวเราะแบบติดตลกนิดๆนะคะ เราไปต่อข่าวต่อไปเลยนะคะ จากการรายงานของ City Extra แหล่งข่าวในเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ก็ได้รายงานว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้จับตาสถานการณ์ของเปาตอเรส ปราการหลังตัวเก่งของบียาร์เรอัลหลังจากที่นักเตะแสดงความสนใจอยากย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกสำหรับเปาตอเรสนะคะ เป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย ซึ่งคาดว่าสามารถดึงตัวนักเตะเข้ามาทดแทนเบนจามินเมนดี้ที่โดนคดีอยู่ในเวลานี้นะคะ ข่าวต่อไปค่ะ เป๊ปชมหนูลิงสารพัดประโยชน์เล่นกองหน้าได้อย่างสบายเลยนะคะ ล่าสุดเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้แสดงความชื่นชมไปยังราฮีมสเตอร์ลิงว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ แถมเล่นเป็นกองหน้าได้ดี เพราะเคลื่อนที่และหาพื้นที่เก่ง เป๊ปได้กล่าวว่าในตำแหน่งกองหน้าราฮีมเขาเล่นได้ดีในเกมกับเปเอสเชเลยนะ เขาสร้างโอกาสได้อย่างพิเศษ เมื่อเจอจารุจิดอนนารุม่าเซฟไว้ได้ เราต้องหาคุณภาพจากตัวเขาในเกมนั้น รวมถึงความเร็วของเขา เขาทำได้ดีเป็นพิเศษเลยทีเดียว แน่นอนเขาสามารถเล่นปีกขวาได้ แต่เมื่อเริ่มต้นฤดูกาล กาเบรียล เฆซุสเล่นที่นั่นได้ดี ในเกมนั้นเราต้องการผู้เล่นที่สามารถดึงตัวผู้เล่นของเปเอสเชในด้านอื่นๆได้ เราต้องการคนที่สามารถวิ่งสายไปทั้งซ้ายและขวาได้ ดังนั้นสเตอร์ลิงคือนักเตะที่ดีที่สุดที่เรามีในทีมของเรา มันขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ที่เราต้องเจอด้วยนะ บางครั้งเราต้องการผู้เล่นที่เฉพาะเจาะจง ราฮีมเล่นทางขวาได้ดีมาก ในฤดูกาลที่เราทำได้100แต้ม ผมคิดว่าเขาสามารถแสดงผลงานที่ดีออกมาได้ และนั่นคือสิ่งที่เขาทำ แล้วเพื่อนๆชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงค่ะ ข่าวปิดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะ เป๊ปอาจจะต้องหามือขวาคนใหม่ค่ะ หลังจากที่บาร์เซโลนาสนดึงลิโยคุมทีม ซึ่งงานนี้นะคะ เป๊ป กัวร์ดิโอลาของเราอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ที่จะต้องหามือขวาคนใหม่อีกรอบซะแล้วค่ะ หลังจากฮวนมานูเอล ลิโยมือขวาคนปัจจุบันของบอสเป๊ปตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของบาร์เซโลนาในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากโรนัลด์ คูมันนะคะ โดยตามรายงานของเฟอร์นันโดโปโลและกาเบลซาน 2 นักข่าวดังสายสเปนค่ะ ทั้งนี้ลิโยนั้นได้ถูกเป๊ปดึงตัวมาช่วยทีมหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้าลาออกไปเพื่อคุมทีมอาร์เซนอลค่ะ สำหรับคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้นะคะ อย่าพลาดเด็ดขาด ทัพเรือใบสีฟ้าบุกแอนฟิลด์เพื่อชิงตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกค่ะ 4 ทุ่มครึ่งเรามีนัดกัน และอย่าลืมนะคะ ทายสกอร์ ทายคนยิง และเวลายิงประตูแรกเพื่อลุ้นรับรางวัลธงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ทายที่ช่องทางคอมเมนต์ใน YouTube นี้เท่านั้นค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แอดมินขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามช่อง YouTube ของเราค่ะสำหรับคนที่มีหัวใจสีฟ้า เพื่อที่จะไม่ให้พลาดสำหรับข่าวสารทีมรักของเรานะคะสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ